อ่ะกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ One Punch Man The Strongest อ่ะวันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการดันพลังนะครับผมสำหรับคนงบน้อยนะรหัสผมก็เติมไปประมาณ400 บาททุกคน มันก็ เหมือนสายฟรีแหละทุกคนตรงเนี้ยมันเหมือนไม่ค่อยได้ช่วยพลังอะไรมากอะ แต่ก็ช่วยอยู่นะประมาณแสนได้ทุกคนอ่ะ นี่ไม่เชื่อแล้วผมเปิดให้ดูนะทุกคน นี่เลย นี่นะผมเพิ่งปั้น4จุดนะนี่แล้วผมพาไปดูทุกคนบางคนเขาปั้น5จุดแต่พลังเขาน้อยกว่าผมก็มีนะ นี่เราพาไปดูตอนนี้ผมอยู่ top ที่79เซิร์ฟผมแม่งคนเติมเยอะมากเลยทุกคน ดูได้36 36ก็น่าจะเติมเนี่ยดูชุดดวงกันดูแล้ว ผมแม่งเลือกเซิร์ฟผิดจริงๆนะทุกคนไม่น่าเลย รู้ไหมเซิร์ฟผมมัน bug อะตอนแรกทุกคนเซิร์ฟ204นะตอนแรกมันขึ้นสีเขียวอะแบบ on ประมาณ1อาทิตย์ได้เลยแบบเซิร์ฟใหม่อะแล้วทุกคนก็เข้ามาเยอะมากเลยเซิร์ฟผมอะ แบบคนเล่นเยอะมากต้องดันจริงๆอะถึงจะ ไปได้อะ อ่ะเราหาให้ดูก่อน นี่เห็นไหม5จุดแต่พลังเขายังน้อยกว่าผมนะ แต่เขาก็ไม่มีซอมบี้แมน นี่ตัวดีกว่าผมด้วยแต่เขาดันน้อยอะไม่รู้ทำไมเวลเขาก็เยอะนะเวลผมเพิ่ง92เองทุกคน เวล95 94กันหมดแล้วครับผม ส่วนใหญ่ก็จะพอๆกันแหละทุกคน ส่วนใหญ่ก็ top 100เป็นสายเติมล้วนๆยกผมก็ประมาณเติมประมาณ400อะ งบไม่ค่อยมีอ่ะมาพูดอย่างแรกเลยครับผมการดันพลังที่ ดีมากเลยนะทุกคน สำหรับใครที่มีซอมบี้แมนนะผมแนะนำเลย แบบได้แผ่นละประมาณแสน 2 แสนได้เลยทุกคน แบบค่าพลังนะ นี่มาที่นี่เลยครับทุกคน รูปที่14ทุกคนทำมายาวเลยทุกคนผมอะ นี่ครับลงมาเลยแต่ตอนนี้ผมแบบ ยังไม่ได้ทำมาล่างนะทุกคนตอนนี้ข้างล่างก็บอกความเร็ว20ผมว่ากะไว้ก่อนแต่ผมก็ต้องทำแหละเพื่อแทง top อะตอนนี้แทง top ผมเพิ่งปั้นได้ด้วย ส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะเป็นของดีๆครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นสายอาวุธ ส่วนแผ่นฝั่งล่าสุดเลยนะแผ่นแบบตันแล้วน่าจะตันที่16นะทุกคน ผมดูให้ ตันที่16จริงด้วยข้างล่างนี้ก็จะเป็นพวก สายเทคนิค ตอนนี้ก็มีโหมดใหม่นะทุกคน ผมก็ยังไม่รู้อะไรมากเลยนะครับโหมดใหม่แล้วผมก็ไปหาดูมาได้นะครับใครอยากดูคลิปแล้วผมไปหาดูมา อ่ะอย่างสองเลยนะครับผม มาที่ฝึกทักษะ นี่ตรงเนี้ย อัพเนี่ยสองฝั่งเนี่ยมันจะได้เยอะกว่ามันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ทุกคนแต่ข้างหน้ามันจะเป็นหน่วยไง เนี่ยข้างหลังอัพได้เพิ่มเป็นหมื่นนะทุกคน แต่อันแรกๆน่าจะประมาณ 3-4 พันนะทุกคนเนี่ย แต่ถ้าตอนหลังๆแล้วอ่ะเนี่ยอัพพวกเนี้ยนี่ก็ขึ้นประมาณ 30,000นะผมอัพอ่ะ ประมาณนี้ทุกคน ส่วนอีกอย่างเลยเข้าไปในบ้านทุกคนบ้านเนี่ยสำคัญมากมันดันพลังผมได้เป็นล้านนะทุกคน นี่ฟิวเจอร์ฟิวมันชื่ออะไรฟิงเกอร์ ตรงนี้ก็เพิ่มได้แต่ผมมันยังไม่ครบไงเรา นี่ก็สามารถมาอัพกันได้ทุกคนแล้วผมหาอัพกัน มีอัพไหมมีอัพไหม ผมกลับไปอัพอันแรกๆนะอ่ะอัพอันนี้ก็ได้ทุกคน แต่สายหมัดผมไม่พอหมัดอันนี้หายาก ปะกดรีเอาหมัดเพิ่ม ถ้าเสียงเบาไปก็ขออภัยด้วยทุกคน กดเลยหรือเสียงดังไปอะเสียงเกมนะ กด ไม่พอจริงๆด้วยทุกคน ตอนนี้มี 21 เห็นไหมไม่ขึ้นไม่ขึ้นก็คือไม่มีนะครับทุกคน มาที่ห้องวิจัยทุกคน นี่ตรงนี้ผมก็ได้มา 600,000 แล้วอย่างเงี้ย แล้วเวล 5 เวล 50 95ผู้ผิดไม่ได้ 59 ก็มันจะเปิดอีกช่องนึงผมก็เอาให้นี่มั้ง มันเพิ่มมา 70,000 ทุกคน และอีกอย่างหนึ่งเลยครับต้องฝึกฝนเนี่ยดันได้เยอะเหมือนกันแต่ผมก็ขี้เกียจเหมือนกัน ผมก็ทำ100ได้ไป2 อันแล้วเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเพิ่มน้อยมากเลยแล้วผมก็ให้ดู ผมกดติดให้ดูเลยแล้วกัน เอาบวกดีๆมาให้ดูสักหน่อยสิ ผมเป็นคนใช้เปลือกที่ผมแนะนำให้กดอันเดียวดีกว่าแต่เนี้ยไม่ต้องมาทำหรอก เนี่ยโหนี่เป็น10ใบกดได้เพิ่มทีละ300เยอะสุดแล้วมั้ง ตรงนี้ผมก็ยังไม่รับยังไม่ได้ทำเลยด้วยซ้ำเดี๋ยวค่อยมาทำ นี่กี่โมงละไม่ทำซะด้วย 5 โมงแล้วจะทำทันไหมเนี่ย มันอยู่ตรงไหนอีก นี่ อยู่พวกนี้เลยพวกตาเนี่ย ตาเฉพาะกับ ไอเทมเฉพาะทุกคนแล้วก็ไอเทมก็เกี่ยวนะทุกคน ไอเทมนี่เกี่ยวเยอะมาก แล้วที่สำคัญมากตอนนี้ แผ่นการ์ด buff เนี่ยถ้าได้ option ดีก็เอาพลังจะดันไวขึ้นตอนนี้ผมได้ป้องกันมา2อันเลย ตอนนี้แทงครับผมก็เพิ่งปั้นนะ ผมปั้นขึ้น6ได้แล้ว ได้แล้วทุกคนแต่ตอนนี้สายมัดไม่พอประมาณ2วันหรือ3วันก็ได้แล้วทุกคน ตรงนี้ผมเก็บไว้ก่อน ถ้าผมได้กาโร่ผมก็อาจจะรีตัวสายมัดตัวไหนทิ้งสักตัว วันนี้ผมยังไม่เล่นเลยทุกคน เพิ่งเข้ามาเล่นนะ มีอะไรวะนะ ตรงใหม่มันสามารถเพิ่มจุดให้เราได้ทุกคนเดี๋ยวผมมาแนะนำสักหน่อยละกันแบบสคริปต์ไว้ เห็นจุดเยอะๆใช่ไหมทุกคนแล้วแบบตัวที่ไม่มีจุดเนี่ยอย่างเช่นอะตอมิกผมอะเป็นจุดสีม่วง1จุดพุดพิษสีเขียว1จุด มันสามารถทำให้ขึ้นสีทองได้นะทุกคนแล้วแต่แบบตัวจุดเยอะเราเยอะแค่ไหนอะมันก็จะได้ประมาณเท่าไหร่มันก็จะบอกของผมได้เวลประมาณ8สีก็ได้ประมาณ3จุดนะทุกคน3จุดสีทองเนี่ย วันนี้ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมถ้ามีสาระก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยหรือไม่มีก็ไม่เป็นไรครับผมสวัสดีครับ